KrungsriPlearn เพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องเงินย่อยง่าย เข้าใจได้ แบบเพลินเพลิน
สวัสดีครับ ผมแบมปีติพัฒน์คูตระกูล และคุณกำลังฟังเรื่องเงินย่อยง่าย พอดแคสต์ที่จะย่อยเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย ให้คุณฟังได้แบบเพลินๆครับ และวันนี้เราอยู่กับคุณกุ้งดมิศา พิศิษฐวานิชครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานกลยุทธ์ธุรกิจลูกค้ารายย่อย และ Kept Innovation Champion ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ฟังพอดแคสต์กรุงศรีเพลินๆ
ครับ
หัวข้อวันนี้น่าสนใจค่ะ ก็หวังว่าเรื่องราวที่จะมาแชร์นะคะ หรือประสบการณ์ที่จะมาแชร์คงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ
ครับผมแบมว่ามีประโยชน์แน่นอนแล้วก็มีประโยชน์กับแบมด้วยนะฮะรู้สึกเป็นเกียรติมากครับเพราะว่าประเด็นที่เราจะคุยในวันนี้นะครับคือเทคนิคการเก็บเงินง่ายๆในยุค New Normal จะมีประเด็นน่าสนใจอะไรบ้างติดตามฟังพร้อมๆกันได้เลยครับวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นเรื่องทริคการเริ่มต้นเก็บเงินแบบง่ายๆครับพี่กุ้งครับต้องขอเรียนถามเลยครับว่าแบมเชื่อว่ามีหลายคนคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นเก็บเงินแบบง่ายๆรวมถึงตัวแบมเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือถ้าโอ้โหตั้งใจทำงานมาได้เงินมาซะเยอะแต่เก็บเงินไม่อยู่หรือเก็บเงินไม่เป็นอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่และหลายคนก็คงจะมีอย่างแบมนะฮะมีฝันเหมือนกันเอออยากมีบ้านให้คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วจะต้องเริ่มเก็บเงินมีทริคอะไรไงครับพี่กุ้งครับ
โอเค ก่อนที่จะเอ่อไปคุยว่าเออจะเก็บอย่างไรนะคะ
ครับ
คือเราอาจจะต้องถามตัวเราเองก่อน
ครับ
ว่าเราจะเก็บเพื่ออะไร
อืม
เก็บทำไม ใช่ไหมคะ อย่างเมื่อกี้แบมบอกว่าอยากเก็บเงินเพื่ออาจจะไว้ใช้สร้างบ้านนะคะ
ครับ
โจทย์ตรงนี้ต้องสำคัญมากๆนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยเราต้องมีคำว่าเป้าหมายให้ชัดเจน
อืม
และมันต้องชัดจริงๆ
ครับ
อย่างสร้างบ้านอ่ะบ้านขนาดไหนหรอ เรากำลังมองไซส์ขนาดไหนอ่ามันมีผลต่อการที่เราจะคิดว่าเราควรจะเก็บเท่าไหร่
อ๋อ
เก็บอย่างไร คือมันต้องชัดค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยแบมจะเก็บเท่าไหร่ล่ะ แล้ววันนี้จะเราจะเริ่มเก็บยังไงอะนะคะ
อืม ครับเพราะบ้านก็มีตั้งแต่สองล้านไปถึงสองร้อยล้านก็มี
ใช่ ใช่ บางวันอาจจะอยากเก็บแค่นี้ เพราะเราไม่รู้เป้าหมายจริงๆของเราว่าจะจะไปถึงจุดไหน
ครับ พอพอภาพใหญ่มันชัดมันก็จะแตกย่อยออกมาได้ชัดเจนด้วยใช่ไหมฮะโอเคงั้นอย่างแรกได้เรื่องของโกไปเป็นที่เรียบร้อยอันนี้คุณผู้ฟังสามารถคิดตามได้เลยนะครับว่าเอ้ยแล้วเป้าหมายที่เราเคยคิดไว้ละเอียดพอไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ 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 ใช่
ครับผม
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พอเราชัดเจนอย่างนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มที่มาดูตัวเราเองในแง่ของรายรับรายจ่ายนะคะ ในแต่ละเดือนของเรานะคะ เราจะกันเงินสักเท่าไหร่ออกไป
อือหือ
นั้นถ้าเราแพลนอย่างนี้มันก็จะชัดเจนในชีวิต นี่เป็นจุดเริ่มต้น
อ่าฮะ
ของการออม
ครับผมแล้วอุปสรรคที่คนออมมักจะเจอครับอย่างเช่นรายจ่ายมากกว่ารายรับหรือว่าบางคนเนี่ยก็เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ในเรื่องนี้นี่มีทริคแนะนำไหมฮะ
แต่ละคนพี่กุ้งเชื่อว่ามันมีไลฟ์สไตล์ที่อยากจะสร้างสีสันความสนุกของตัวเองในการเก็บออม
ครับ
ยกตัวอย่างนะคะคือคนทั่วไปที่เราเห็นกันก็คือว่า
ครับ
เอ่อตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้ว่าเออเดี๋ยวถ้าฉันเจอแบงค์ห้าสิบแม่ค้าทอนมา ฉันจะเก็บอ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราช้อปปิ้งเราพอได้เจอแบงค์ห้าสิบก็เอ้ยอ่าเราได้เก็บแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มตื่นเต้นกับการเอ่อใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งมันก็สร้างความสนุกกับการออมได้แบมชอบออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับออกกำลังกายเป็นประจำครับ
อ่า คือพี่กุ้งก็เป็นคนออกกำลังกายเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็เริ่มเห็นว่าเอ้ย เออมันคล้ายกับการออม เหมือนกันนะเออ
อืม
การออมเนี่ยเรามีเป้าหมายเพื่อต้องการที่จะอยากสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งในชีวิตถูกไหมคะ
ครับ
การออกกำลังกายของเราเราก็มีเป้าหมายของเราว่าเราอยากสุขภาพดีใช่ไหมถ้าเราเอาตามเทคนิคที่พี่กุ้งบอกตอนแรกว่าเอ้ยเป้าหมายเราต้องชัด
ครับ ครับ
เวลาเราออกกำลังกายเราก็มีเป้าเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเออเราอยากลดน้ำหนักให้ได้ภายในเอ่อสามเดือนห้าเดือนอยากลดสักสองโลสามโลอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ทีนี้สิ่งที่ออกกำลังกายที่มันจะ success ก็คือว่า เราทำยังไงที่จะวางแผน มันให้ทำเป็นประจำใช่ไหมเออเราจะออกอย่างน้อยสี่ครั้งในหนึ่งอาทิตย์
อืม ครับ ครับ
แต่ละครั้งขอครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
อือฮึ
เราก็วางแผนชีวิตและวางสเก็ตด้วยของเราไว้ว่าตารางว่าเราวันนี้เราจะออกกำลังกาย
อือฮึ ครับ
นะคะ เช่นเดียวกันการออมก็เหมือนกัน นะคะทำยังไงให้มันเกิดเป็นประจำ และพอมันเป็นประจำมันเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นถ้าพี่มองการออกกำลังกายกับการออมเงินคล้ายกันหนึ่งทำให้มันเป็นประจำซะให้ได้กับสอง
ครับ
สร้างความสนุกสนาน ให้เกิดขึ้นตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
อ่าฮะชอบมากและแบมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้มากๆเลยนะฮะโดยเฉพาะคนที่อาจจะยังหาวิธีกับการเก็บเงินอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินด้วยซ้ำบางทีโอ้ทำไมมันเป็นเรื่องยุ่งยากเรื่องไกลตัวจังเลยแต่พอฟังจากพี่กุ้งแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายใกล้ตัวและจริงๆแล้วสนุกได้ด้วยซ้ำ วันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะฮะสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของทริคการเริ่มต้นเก็บเงินแบบง่ายๆครับทั้งเรื่องของอย่างแรกเลยเป้าหมายที่ชัดนะฮะแล้วก็วินัย เปรียบเทียบกับการออกกำลังกายได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสำหรับทุกคนก็ลองปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้เลยนะฮะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับของการคุยกับพี่กุ้งดมิศาพิสิทธิ์วานิชนะครับสามารถติดตามประเด็นเกี่ยวกับการเงินอื่นๆที่น่าสนใจในตอนหน้าครับแล้วคุณจะรู้ครับว่าเรื่องเงินย่อยง่ายเข้าใจได้แบบเพลินๆครับสวัสดีครับ